กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้าและท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะคุณงามความดีท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกหลักสูตรนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานักศึกษาสถาบันวิชารามได้มาพบกันนะคะ ได้มาพูดคุยส่งสภาวะที่เราเรียกว่าส่งการบ้าน รวมทั้งการนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยที่เรามีหัวข้อคือ หัวข้อของการส่งการบ้านของเรานะคะ คบและเคารพมิตรดีค่ะ ข้อที่1 ข้อที่2 มีอริยศีลค่ะ ข้อที่3 ทำสมดุลร้อนเย็น หัวข้อที่4 พึ่งตน และหัวข้อที่5 แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ในวันนี้ดิฉันดร.นิตยาพร นิดหน่อยน้อมพรฟ้าค่ะ มารับการบ้านกับพี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชาราม ตอนนี้อยู่ภาคกลางค่ะ อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่เป็นสวนป่านาบุญเก้านะคะค่ะ มีพี่น้องภาคใต้ค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ พี่โสภาก็จะมาร่วมรับการบ้านกับพวกเราค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ คารวะครูรู้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกนะคะอายุ68 ปีจากสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ ก็ จบอริยปัญญาตรี7 ปีจากสถาบันวิชารามนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเรียนอริยปัญญาโทเหมือนพี่น้องเนี่ยค่ะ ไว้ <laughs> มีโอกาสก็จะส่งด้วยค่ะ <laughs> ยังไม่ทราบเลยจะเลื่อนขึ้นชั้นไหน เอาพร้อมเพื่อนค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ ห่างหายการรับการบ้านไปนานเลยนะคะ คุณรู้นิดหน่อย วันนี้ <laughs> ถ้าน้องสาวไม่เตือนนี่โอ้ ไม่ได้เห็นเลยว่า เอ๊ะวันนี้มีรับการบ้าน <laughs> วันนี้ใช้เวลาเตรียมตัว5 นาทีค่ะ <laughs> มาเปิดคอมก่อน <laughs> ค่ะ ก็ยินดีค่ะ วันนี้จะได้รับฟังสภาวะจากพี่น้องค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับการรับการบ้านของเราในช่วงนี้นี่เราต้องได้ดูตารางของ การจัดค่ายสัญจรของเรานะคะ อย่างในวันนี้ถ้าในตารางนี่ก็มีกิจกรรมนะคะ เป็นค่ายกสิกรรมไร้สารพิษ การดำนาของพี่น้องที่อยู่ที่ สวนป่านาบุญเก้านะคะ ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ไปลงฐานดำนานะคะ อีกส่วนหนึ่ง ก็อยู่ทำอาหารรอเพื่อนที่จะกลับเข้ามารับประทานอาหารที่สถานที่แห่งนี้นะคะ สวนป่านาบุญเก้าอยู่ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนี้นะคะ นาแปลงนาที่ไปทำนี้เป็นนาของพี่เรือนแก้วนะคะ พี่เรือนแก้วก็อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ค่ะ เราคงได้มีโอกาสได้ดู พื้นที่ทำนานะคะ คงมีพี่น้องเราเดี๋ยวมีพี่น้องเราที่จะ ผ่านซูมมาให้พวกเราได้ร่วม บรรยากาศของการทำนาด้วยนะคะ แต่วันนี้เรามารับการบ้านกับพี่น้องเราท่านแรกนะคะ ท่านแรกค่ะ เชิญพี่แอดใจทางธรรมค่ะ เชิญค่ะ พี่แอดกดไมค์หน่อยค่ะ ได้ค่ะ
น้อมกราบนมัสการท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อธมกร พลสุวรรณนะคะชื่อทางธรรมว่าใจทางธรรมค่ะอายุ63ปีนะคะกำลังศึกษาอยู่ สถาบันวิชชารามนะคะอริยปัญญาตรีชั้นปีที่2ค่ะ นะคะวันนี้ก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะค่ะก็ก่อนอื่นก็ ขอกล่าวหน่อยนะว่าคิดถึงครูทุกท่านและคิดถึงพี่น้องทุกๆท่านนะคะค่ะนะคะวันนี้นะคะป้าแอดไม่ได้ ไปสวนเก้านะคะก็เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่ามีกิจกรรมแบบติดกันเพิ่งจากค่ายอโศกใช่ไหมคะสันติอโศกนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่2นะคะก็จะต้องไปที่ เพื่อน เปิดค่ายที่ สวนผึ้งอะค่ะนะคะแล้วก็จะไป แบ่งปันนะคะแบ่งปัน แจกของให้กับโรงเรียนตะเวนชายแดนด้วยนะคะเพื่อนที่สวนเก้าเมื่อวานก็โทรมาบอกพี่แอดจะเอายังไง พี่แอดก็เลยบอกว่าขออนุญาต ต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งเขาบอกว่างั้นเขาบอกเลยเขาเลือกให้เลยบอกพี่แอดไปวันที่2แล้วกันนะอย่างเงี้ยหมู่มิตรจะได้อาศัยรถไปด้วยนะคะนะคะค่ะนะคะก็วันนี้แอดก็ขอโอกาสมาแชร์สภาวธรรมนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะห่างหายไปนะคะสภาวธรรมที่เกิดขึ้นกับอาแอดเนี่ยก็ มีความสุขนะคะแล้วก็ตอนที่เราไปร่วมค่ายนะคะที่สันติอโศกนะคะเราก็เจอหมู่มิตรดีนะคะตรงนี้นะคะ เราก็ได้เจอหมู่มิตรอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ ทุกวันนะคะเราก็จะมีการ พบหมู่มิตรดีทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา ตี 3:30 นะคะโดยประมาณ ตี 3:30 นะยัน 8 โมงเช้าเลยค่ะนะคะเพราะว่าเราเนี่ย ก็มาต้องอปริหาก็เรียกว่าอปริหาหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการจับกิเลสนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็มีทั้งท่านสมณะแล้วก็มีครูรู้แล้วก็มีพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะช่วยกันจับกิเลสช่วยกันปราบกิเลสว่าของแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาด้านไหนบ้างควรจะจับยังไงท่านก็ชี้แนะนะคะตรงนี้นะคะอาแอดเนี่ยตอนนี้นะคะก็ได้หมู่มิตรดีได้ครูรู้ที่ดีได้สมณะที่ดีนะคะแนะนำตอนนี้อยู่ในระหว่างการต่อสู้กับการรับประทานอาหารมื้อเดียวค่ะ นะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจาก3มื้อเราก็ลดเป็น2มื้อนะคะแล้วช่วงนี้นะคะต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วงนะคะเพื่อที่จะทาน1มื้อนะคะก็ ทาน1มื้อมาได้2วันแล้วค่ะคุณรู้นะคะแต่ก็โอเคต่อสู้ได้นะคะแล้วก็ ดูแล้วนะคะอ่านใจเราแล้วว่าอ๋อทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรานะคะการที่เราจะต่อสู้กับกิเลสเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราเด็ดเดี่ยวใจเรามุ่งมั่นกิเลสมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ นะคะตรงนี้นะคะเห็นชัดเจนแต่ก็ต้องพยายามจะต่อสู้กับมันอีกต่อไปค่ะคุณรู้ก็ขอโอกาสแชร์สภาวธรรมแค่นี้นะคะค่ะกลับขอบพระคุณค่ะคุณรู้
ค่ะอนุโมทนากับพี่แอดค่ะ อาจารย์หมอเขียวได้ย้ำกับพวกเรานะคะ การได้ไปหรือไม่ได้ไปที่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราได้ตรวจความอยากของเรา แล้วเราได้ ล้างความอยากนั้นไปที่ไหนก็ได้ที่พอเราล้างความอยากเราได้แล้วเราหยุดอยากได้แล้วเนี่ย เราก็พิจารณาความควรความไม่ควร ตรงไหนที่เหมาะสมกว่าเป็นประโยชน์มากกว่าใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้พี่แอดก็ได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมคะ มาที่นี่ก็ได้ไปที่ อีกที่หนึ่งก็ได้ อย่างนี้มีสองตัวอย่างสองอย่างให้เลือกเนี่ย เราก็เลือกได้ด้วยใจที่เป็นสุข
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องเป็นที่ไหน
เป็นสุข
แต่ว่า เอาความควร ความเหมาะควรมากที่สุดเป็นการประมาณสัปปุริสธรรม แล้วก็มหาประเทศสี่นะคะ ก็เบิกบานนะคะ เบิกบานก็อนุโมทนากับพี่น้องที่ไปร่วมบำเพ็ญกับพี่แอดทางโน้นทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ พี่โสภาจะเพิ่มเติม ไหมคะ
ค่ะ
ไม่เจอพี่แอดนาน <laughs>
ค่ะ ก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าไม่มีค่ายใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับ RS ค่ะที่กำลังต่อสู้กับ การทานอาหาร มื้อเดียวสองมื้อคืออันเนี้ยค่ะก็พวกเราอะค่ะเหมือนเวลาจะตั้งมื้อเดียวหรือสองมื้อเนี่ยเราจะมีความโลภเข้ามาก่อนเลย แล้วก็มีความกลัวตามมาว่าเอ้ยเราต้องเอามาเยอะๆนะเดี๋ยวมันจะหิวแล้วเราก็จัดมาเยอะ จัดมาเยอะอันเนี้ยเหมือนเวลาเริ่มเราจะเริ่มเกือบเหมือนกันทุกคนเลยนะสุดท้ายป่วยค่ะเอส <laughs> ป่วยค่ะเพราะว่า มื้อเดียวแต่เอามาเป็นสิบสิบอย่างแล้วก็กินเยอะกินอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่ากินจนกราบพระไม่ลงอ่ะกินเป็นหูเหลือมอ่ะ <laughs> เสร็จแล้วร่างกายก็เหนื่อยมากกับการขับ ของที่มันเกินเนี่ยค่ะ ป่วยค่ะสุดท้ายก็ป่วย ก็เลยได้มาพิจารณาว่า การที่เราจะกินมื้อเดียวหรือลดจำนวนมื้อลงเนี่ยเราไม่ควรจะเพิ่มเราไม่ควรจะเพิ่มจำนวนอาหารเราไม่ควรจะคิดว่ามันจะหิวหรือมันไม่หิวเพราะว่าหิวนะมันหิวแน่นอนอยู่แล้วเพราะกิเลสมันจะเตือนอย่างสมมติกินมื้อเดียวของพี่อะเอสตอนใหม่ๆอ่ะพอ 2 ทุ่มนี่โอ้โหมันมีความรู้สึกว่าข้างในอ่ะมันเหมือนฟ้าร้องเลยนะมันกรกกรากกรกกรากมันตลอดเวลาเลยแล้วก็นอนดูมันว่าดูซิมันจะผ่านได้ไหมสุดท้ายพอมันผ่านช่วงนั้นไปได้มันก็โอเค ก็เลยว่าอ๋ออันนี้แหละที่อาจารย์ท่านย้ำนักย้ำหนาว่า <laughs> เนี่ยอย่าโลภอย่าโลภ ก็พี่น้องเราอ่ะที่มาคุยกันนะส่วนใหญ่อ่ะ จะบอกว่า โอ้ยปวดตรงนั้นปวดตรงนี้พอมาไล่กันถึงพอมาคุยกันดีๆถามกินอะไรไปโอ้ยกินมื้อเดียวกินมื้อเดียวกินอะไร พอบอกมาแค่นั้นแหละนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละผลของการกินมื้อเดียวที่ได้เจ็บปวดแบบนี้เพราะว่าเยอะเยอะมาก <laughs> ค่ะก็เราต้องมาคุยกันบ่อยๆค่ะเอสเราจะพอเราเจอกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันจะออกมาในแต่ละท่านเทคนิคของแต่ละท่านเนี่ยค่ะค่ะก็ยินดีด้วยค่ะกับเอสค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สู้ยากหน่อยตอนที่ไปหาหมอนี่แหละค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสค่ะคุณลุคือก่อนหน้านี้นะคะอาแอดก็ลดจากที่ว่า3มื้อเป็น2มื้อใช่ไหมคะแล้วก็ในระหว่าง2มื้อเนี่ย2มื้อเนี่ยใน1สัปดาห์เนี่ยจะทานมื้อเดียวอยู่2วัน
ค่ะ ค่ะ
คืออังคารกับพฤหัสแล้วก็อีก5วันก็2มื้อใช่ไหมคะค่อยๆลดให้มันทีละนิดนะคะ และไอ้วันที่เราทานมื้อเดียวนะคะโอ้โหเราตอนแรกเราก็ฟังแบบพี่น้องพูดนะคะว่าโอ้เนี่ยทานจนพุงหลามเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ไม่เป็นยังไงเนาะพุงหลามนะคะก็เอาละนะคะวันนั้นมื้อเดียวก็เลยเอาสักเต็มหนวดเต็มเหนียวเลยนะคะคุณรู้นะคะโอ้แล้วมันหลามจริงๆเลยรู้เลยค่ะว่าอาการพุงหลามมันเป็นยังไงแล้วก็เข็ดเลยค่ะนะคะไม่ไหวเลยค่ะนะคะหลังจากนั้นก็ไม่กล้าหลามเลยค่ะครั้งเดียวหลามก็เข็ดแล้วค่ะ <laughs> เหมือนกับงูเหลือมนะนึกถึงสภาพงูเหลือมอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองค่ะคือต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะถึงจะทราบว่ามันเป็นยังไงทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้นะคะ ตรงนี้นะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มตั้งอธิศีลแล้วว่าเอาละตอนนี้ฉันจะอย่างนี้อย่างนี้นะคะนั่นนะก็ต้องเด็ดขาดกับมันนะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะคุณลุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะต่อไปเชิญพี่จิ๋วค่ะ พี่จิ๋วเย็นน้อมพุทธค่ะ